วันนี้ก็ขอเริ่มที่ FINNOMENA กันก่อนนะครับว่าปีหน้ามองยังไงธีมการลงทุนของเราชื่อ Toward Maximum Diversification ก็คือมุ่งสู่การกระจายการลงทุนระดับสูงสุดนะครับโดยที่ผมขออนุญาต recap สั้นๆนะครับธีมของปีที่ผ่านมานะครับปีที่ผ่านมาก็กลัวดอกเบี้ยขึ้นปีหน้าก็ไม่น่าจะเป็นธีมนี้แล้วล่ะก็ดอกเบี้ยมันเริ่มที่จะ peak แล้วก็ว่าจะไม่ได้ขึ้นเยอะนะครับ ปีนี้เนี่ยนะครับเงินเนี่ยดอลลาร์แข็งเงินไหลไป US ธีมปีหน้าที่เรามองคือกลับข้างไหลน่าจะเริ่มดอลลาร์เริ่มจะอ่อนได้บ้างไหลออกจาก US นะครับแล้วก็ trade war ปีนี้ที่มันดูร้อนแรงเรามองว่าปีหน้าไม่น่าจะเป็นประเด็นหลักเท่าปีนี้แหละเพราะว่าก็หยุดยิงกันแล้ว90 วันนะครับแล้วก็ตัว Tech Stock เนี่ยนะครับมันพาลากโลกขึ้นมานะครับตอนนี้มันก็
หา
พาลาก
พาโลกลง
ลาก
ลงกลับไป
ลงหนักเลย
นะครับก็ตอนนี้
ครับ
MSCI World ตั้งแต่ต้นปีน่าจะลบไปสักเกือบ 10% ได้แล้วมั้งน่าจะมี 10% แล้วนะครับค่อน
น่าจะถึงน่าจะถึงแล้วครับน่าจะถึงแล้วครับ
ถึงน่าจะถึงแล้ว
ครับ
ก็เรียกได้ว่าปิดธันวากันอย่างโหดร้ายตอนนี้คือหุ้นอเมริกาเนี่ยต่ำสุดในรอบปีรอบ14 เดือนไปแล้วนะครับก็ในหน้าถัดไปนะครับ ก็ ธีมปีหน้าเนี่ยคำว่า toward maximum diversification ก็คือปีหน้าเนี่ยเราคิดว่าสิ่งที่ควรทำก็คือไม่ใช่ปีที่จะไปบู๊หุ้นเยอะมากนะครับแล้วก็ จากในรูปเนี่ยปีนี้นะครับจัด asset allocation ก็ลบอยู่ดีเพราะว่ามันลบแทบทุกชนิดสินทรัพย์เลยนะครับตอนจนล่าสุดน้ำมันที่ว่าเป็นพระเอกตอนนี้ก็ year low ไปแล้วต่ำสุดในรอบปี
เรียบร้อย ครับ
ครับ
กลายเป็นว่าทองคำที่ยีกันมาตลอดตอนนี้กลายเป็นหนึ่งในสินทรัพย์ที่ดีที่สุดในรอบปีไปแล้วคือทุกอย่างกลับข้างเร็วมากๆนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นปีที่ยากจริงๆแล้วก็เราจะต้องนักลงทุนสำคัญคือต้องผ่านวิกฤตตรงนี้ไปให้ได้
ครับ
โดยปีหน้าเราก็ยังยืนตีมเหมือนเดิมว่าเราต้องมีสินทรัพย์ที่เป็นสินทรัพย์ทางเลือกที่ไม่ได้ไปผูกพันกับ ตัวตลาดหุ้นเนี่ยมากๆหน่อยเช่นอาจจะมีพวก absolute return strategy ทองคำก็ยังให้มีต่อไปรวมไปถึงปีหน้าอีกธีมหนึ่งที่สำคัญนะครับก็คือธีมบอกว่า yield play จะกลับมาอีกครั้งซึ่งรายละเอียดเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวในหน้าถัดๆไปจะมีนะครับก็ ในหน้าถัดไปมาเรื่อง yield play เลยนะครับก็คือ จากการ ค้นคว้านะครับไปศึกษาข้อมูลจาก Bloomberg เนี่ยเราพบว่า เวลาอเมริกาเนี่ยเทรดต่ำกว่าเส้น 100 week moving average นะ
อ่า
มันจะมีโอกาสน้อยลงเลยล่ะที่ดอกเบี้ยจะขึ้นได้เยอะคือถ้าหุ้นตกแรงๆหุ้นเนี่ยมันเป็นปัจจัยชี้นำทางเศรษฐกิจใช่ไหมครับ
อ่า
ถ้าหุ้นมันตกแรงๆเนี่ยมันก็สะท้อนว่าเฮ้ยเศรษฐกิจอาจจะไม่ค่อยดี
ในอนาคต
เฟดในอนาคตก็มักจะไม่ค่อยขึ้นดอกเบี้ยเยอะมากอันเนี้ยพอไม่ได้ขึ้นดอกเบี้ยเยอะมากเนี่ยผลก็คือ yield play ก็คืออะไรที่มันได้ปันผลสูงๆ yield สูงๆเนี่ยเริ่มน่าสนใจผมยกตัวอย่างเช่นนะ Asian High Yield นะครับ Asian High Yield Bond คืออะไรครับคุณอัน
High Yield Bond ก็คือตราสารหนี้ที่ได้ผลตอบแทนสูงๆครับ
ครับ ครับ ครับผม
ส่วนก็คือ Asian High Yield Bond ก็คือพวก หุ้นกู้ของแถบเอเชียนั่นเองนะฮะ
ครับที่เรตติ้งต่ำกว่า
ที่เรตติ้ง
Triple B นะครับ
ต่ำกว่า Triple B นะ
ตอนนี้เนี่ยเมื่อประมาณ 2-3 ปีที่แล้วเนี่ยนะ เมื่อปีที่แล้วเนี่ยยิวอยู่ประมาณ 3-4% นะครับเพราะดอกเบี้ยต่ำมาก
อืม
ปรากฏโอ้ช่วงที่ผ่านมามันดีดขึ้นไปเยอะตอนนี้ยิวเนี่ยเฉพาะยิวที่ถือนะได้ 9% นะครับแล้วถ้าปีหน้าสมมุติว่าเฟดไม่ค่อยขึ้นดอกเบี้ยแล้วเนี่ยแล้วถ้าเศรษฐกิจเอเชียไม่พังนะไอ้ default คือการผิดนัดชำระหนี้ไม่เยอะเนี่ยแค่ถือได้ 9% ถ้าดอลลาร์อ่อนอีกถ้าเงินเอเชียแข็งอีกอาจจะได้ดอลลาร์ด้วยเพราะฉะนั้น
ครับ
อ่า
ปีหน้ามันจะกลับมาอีกครั้งว่าเริ่มไปมองหาอะไรยิวสูงๆแล้วยิวตอนนี้มันมีปรับฐานตามดอกเบี้ยขาขึ้นไปแล้วคือปีที่แล้วปีนี้ใครไปเล่น
อืม
yield play เนี่ยเจ็บตัวเพราะว่าดอกเบี้ยมันขึ้นแล้วมันก็กระทบ
อ่าใช่ดู
แต่ว่าปีหน้า yield play เนี่ยจะเริ่มกลับมา defensive stock high dividend stock หรือแม้กระทั่ง
น่าสนใจ มาก อืม
property fund REIT infra fund จะเริ่มดูดีขึ้นนะครับหลังจากที่มันอ่อน
ใช่
ป้อแป้มานานอันนี้ตรงนี้มีอะไรเสริมด้วยอีกไหมครับ
จริงมีเสริมครับก็คืออย่างที่คุณเจษได้เล่าไปครับว่าของมันปรับฐานมาแล้วและตัวนี้มันได้มากกว่าอันอื่น2เด้งก็คือ1เลย
ครับ ครับ ครับ
carry yield ก็คือ yield อย่างที่คุณเจษเล่าไปคือได้ 9% และยังมีโอกาสที่ยังมี
ครับผม
cap gain จากการที่ดอกเบี้ยที่มันลงที่มันเด้งขึ้นไปแรงเนี่ยมันจะค่อยๆลงมานะฮะก็จะได้2เด้ง
ครับ
ทั้งดอกเบี้ยแล้วก็ได้จาก เขาเรียกว่า เล่นกับราคาของตราสารหนี้
ครับผม
ครับ
ได้ครับต่อไปในหน้าถัดไปเลยนะครับ เรามองว่าสหรัฐเนี่ยเป็น soft landing ไม่ใช่ recession นิยามของ recession หรือเศรษฐกิจชะลอตัวคือเศรษฐกิจติดลบติดกัน2ไตรมาสแต่อเมริกาเนี่ยล่าสุดเฟดก็บอกปีหน้าจะโตสัก2ต้นๆถ้าเราดู
อืม
PMI ดัชนีที่สำรวจฝ่ายจัดซื้อเนี่ยก็ยังยืนเกิน50กว่าๆได้อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงคิดว่าปีหน้าไม่ใช่ปีที่จะเกิดเศรษฐกิจชะลอตัวในสหรัฐคือตลาดตอนนี้ถ้าเป็นอย่างนั้นตลาดตอนนี้ก็อาจจะค่อนข้าง overreact นิดนึงนะโดยซ้ำเพราะว่ามันลงเอาลงเอาน่าดูเลยว่าเศรษฐกิจเขาเรียกว่า
อืมใช่
soft landing คือโตในอัตราที่น้อยลงนะครับ
ครับแต่เรื่องนี้มีที่ตลกอยู่อย่างหนึ่ง
ครับครับ
จำได้ไหมว่า soft landing เนี่ยจริงๆอเมริกาเคยทำได้ในช่วงที่ผ่านมาสัก 20-30 ปีเนี่ยทำได้ครั้งเดียวเอง
ครับ ครับ
ก็คือในยุคของอลันกรีนสแปน
ครับ
แต่ปรากฏว่ามาเมื่อวานนะครับผมอ่านเจอข่าวคือเขาออกมาให้ข่าวว่าตลาดหุ้นเนี่ยเข้าสู่ขาลง
อืม ครับผม
ซึ่งอันเนี้ยทำให้ผมเริ่มกลับมาคิดอีกทีหนึ่งว่าหรือว่า มันมีอะไรที่เรายังไม่รู้หรือเปล่า
แต่ขาลงมันต้องไอ้นี่ป่ะคุณนั่นต้องบูมต้อง bear market ต้อง 20% ไหมตอนนี้ยังเนาะ
20% ตอนนี้ยัง
แต่ว่าไม่แน่อีกอาทิตย์หน้าอาจจะถึง
แต่ไม่แน่อาทิตย์หน้าสิ้นปีนี้อาจจะเป็นสิ้นปีที่ซื้อ
ครับ
LTF แล้วไม่คุ้มเลยก็ได้นะ
ครับผม
ครับ
โอ้โหพูดซะน่ากลัวเลยตอนนี้ทุกคนกำลังจะซื้อ LTF กันอยู่เลย
ใช่ครับ
ครับผมโอเคในหน้าถัดไปเรามีตั้ง7ธีมก็ หน้านี้นะครับคือเรื่อง trade war ดูกลมๆโดยสรุปนะ จีน นำเข้า ส่งออกไป US อเมริกาปีละ500,000 ล้านเหรียญอเมริกาเนี่ย ประกาศไปแล้วประมาณ 200,000 ว่าจะเพิ่มภาษีจีนก็โต้กลับไปประมาณ 50,000 เห็นไหมก็คือง่ายๆเพราะจีนเนี่ยนำเข้าจากอเมริกาแค่
อืม
130,000 ยังไงก็สู้ไม่ได้
อืม
ส่วนที่เหลืออยู่เนี่ยอีก 270,000 เนี่ยตอนนี้หยุดยิง90วัน เพราะฉะนั้นเนี่ยปีหน้าก็ดูทรงแล้วเนี่ยยิ่งเศรษฐกิจจะโตน้อยลงก็คงจะไม่มาทำร้ายเศรษฐกิจกันปีหน้าเพราะว่าตอนนี้ทรัมป์ก็เริ่มแบบ เริ่มร้อนตัวแล้วว่าเฮ้ยเศรษฐกิจถ้ามันชะลอตัวลงเนี่ยมันจะกระทบฐานเสียงตัวเอง
เริ่มหลอก อ่าเสียคะแนนเสียง
ส่วนตัวผมมองนะเขาจะไม่ทำอะไรทรัมป์เนี่ยเอาคะแนนเสียงตัวเองเป็นหลัก
อืม
เพราะฉะนั้นมา trade war ปีนี้เศรษฐกิจร้อนแรงมีการลดภาษีมันก็เรื่องหนึ่งแต่ทำผิดเวลาเนี่ยเรื่องเดียวกันนี้
อืม
แต่ให้ผลคนละแบบผมมองอย่างนั้นอันนี้คุณไกด์มองไงครับ
อ่า
trade war ปีหน้าจะ fade ลงบ้างไหม
อืมก็ ผมเห็นด้วยกับคุณเจษนะครับที่ว่า
ครับ
ดูเหมือนสถานการณ์ปีหน้าแล้วเหมือนกับการที่เขาจะมาโจมตีกันทั้งสองฝ่ายอาจจะเจ็บทั้งสองฝ่ายก็ได้ครับเพราะฉะนั้นคือณเวลานี้ก็คงจะเบาๆลงไปแล้ว
ครับ ครับผม
นะครับ
ได้ครับโอเคในหน้าต่อไปเลย รูปนี้เนี่ยเป็น key highlight เลยนะครับปีหน้าเนี่ยจริงๆเราไม่เคย FINNOMENA เราไม่เคยให้ลง S&P 500 ไม่เคยให้ลง NASDAQ มาจริงๆก็แทบจะตลอดเลยนะเพราะเราไม่เป็นคนไม่ชอบซื้อของแพง
อืม
หลายๆปี2ปีที่ผ่านมาเราก็เหนื่อยเพราะว่าอเมริกาเนี่ยมันประมาณครึ่งหนึ่งของตลาดหุ้นโลกแล้วปรากฏว่ามันขึ้นเอาขึ้นเอาแล้วเราไม่มีในพอร์ตเลย
อ่า
จนกระทั่งเพิ่งจะมา ดูดีก็คือตอนนี้แหละครับที่อเมริกา NASDAQ S&P มันลงแรงๆเราก็ไม่มีในพอร์ตเลยเหมือนเดิม
ครับ
อ่าก็โชคดี
นะครับเราก็เลยดูดีขึ้น คือพอร์ตเราลบเท่าเดิมแต่พอร์ตชาวบ้านเขาลบมากขึ้นเยอะเราก็เลยดูดีขึ้นนิดนึงนะครับ
อ่า ครับเรานำเขามาก่อน
ใช่ครับก็หลักๆนะครับเส้นสีฟ้าเนี่ยนะเขาคือเอาการเติบโตแถบสีฟ้าเนี่ยคือการเอาการเติบโตของเศรษฐกิจตลาดเกิดใหม่ emerging market นะ ลบด้วยการเติบโตเศรษฐกิจพัฒนาแล้ว
อืม
นะครับส่วนเส้นสีขาวเนี่ยก็คือถ้าเส้นสีขาวชี้ขึ้นก็คือตลาดเกิดใหม่หุ้นดีกว่าตลาดพัฒนาแล้วถ้าเส้นสีขาวชี้ลงก็คือตลาดเกิดใหม่หุ้นสู้ตลาดพัฒนาแล้วไม่ได้
อืม
สิ่งที่พยายามจะบอกในกราฟนี้ก็คือถ้าเมื่อไหร่เศรษฐกิจตลาดเกิดใหม่มันโตมากขึ้นเมื่อเทียบกับตลาด develop market ตลาดพัฒนาแล้วเนี่ยหุ้นมันก็จะดีกว่านะครับซึ่งตอนนี้เทรนด์เศรษฐกิจจากมุมมอง IMF เนี่ยเริ่มมองแล้วว่าจากที่อเมริกาโตแรงๆตลาดอเมริกายุโรปญี่ปุ่นฟื้นแรงๆตอนนี้จะเริ่มโตน้อยลงขณะที่ตลาดเกิดใหม่ยังโตได้4ปลายๆ 4% กว่าๆอยู่ดังนั้นเนี่ยธีมในปีหน้าเราจึงเชื่อว่าตลาดเกิดใหม่นะอย่างเอเชียนะครับอย่าง valuation เอเชียตอนนี้10ต้นๆเท่าก็ยังต่ำกว่าค่าเฉลี่ยขณะที่ของอเมริกาเนี่ยยังถือว่ายังมีความค่อนข้างแพงอยู่
อืม
ดังนั้นก็เลยคิดว่า emerging market เอเชียเนี่ยน่าจะแข็งแรงกว่าประกอบกับมุมมองค่าเงินเราด้วยที่มองว่าค่าเงินดอลลาร์จะไม่แข็งแบบปีนี้ก็เลยคิดว่าปีหน้า emerging market กับเอเชียน่าจะน่าสนใจกว่านะครับในปีหน้านะครับ ก็ อีกอันหนึ่งคือน้ำมันนะจากรูปนี้เก่าแล้ว51เหรียญตอนนี้เหลือ46แล้วเผลอแป๊บเดียว5เหรียญนะครับ
46 อืม
ผมบอกเลยว่าทำพล็อตกราฟเทคนิคทำอะไรก็ตามรอบนี้นะแป๊บเดียวเปลี่ยนเลยนะครับมันอัตราเงินเฟ้อแรงกดดันจะน้อยลงเรื่องอัตราเงินเฟ้อนะครับก็เป็นตัวหนึ่งที่ช่วยด้วยว่าไอการขึ้นดอกเบี้ยมันก็ไม่ต้องเร่งรีบอะไรนะครับก็ในหน้าถัดไปเลยนะครับ
เจ๊งหมด
ก็ ในแง่มุมมองของดอลลาร์นะอันนี้คุณมิสเตอร์เมสเซนเจอร์แกก็ลากกราฟเอาไว้ว่าโดยรวมๆมองในเทคนิคแหละคิดว่ามันมีโอกาสเกิดการกลับตัวของค่าเงินดอลลาร์อันนี้ก็ลากไว้ตอนที่ค่าเงินดอลลาร์อยู่ประมาณ97นะครับว่ามันมีความแบบ peak แล้วก็ดูโดยรวมแล้วเทคนิคมีโอกาสที่จะ reverse เช่นกันมองยังไงครับค่าเงินดอลลาร์ปีหน้ามองแข็งมองอ่อน
ครับ
มองต่างได้นะ
ผมจะมองผูกไปที่ตัวน้ำมันก่อนนะฮะ
ครับ
เพราะว่าน้ำมันเองเนี่ยมัน แน่นอนมัน factor อีกมันส่งผลกับเงินเฟ้อแน่นอน ซึ่งน้ำมันเนี่ยฮะ
ครับ
ตอนนี้มันลงมาแล้วถ้าเราไปเทียบฐานปี เราจะพบว่าเดี๋ยวพอเข้าสู่ครึ่งปีหลังเนี่ย
ครับ
เงินเฟ้อมันจะหาย
อืม
เพราะน้ำมันตอนนี้มันลงทำให้พอมันหารกันจากเดิมปีที่เราฐานสูงตอนนี้มาฐานต่ำยังไงเงินเฟ้อก็ไม่มา
ครับ ครับ ครับ
ก็จะส่งผลต่อทางพวก ทั้งยุโรปทั้งอเมริกาเลยที่มองเป้าเงินเฟ้อแต่ผมห่วงไปที่ทางยุโรปมากกว่า
ครับ
พอเงินเฟ้อไม่มาเนี่ยทาง ECB จะต้องทำอะไรสักอย่าง
ครับผม โอเคในสไลด์ถัดไปนะครับ ก็อีกอันหนึ่งที่เห็นได้ชัดก็คือ ราคาทองเนี่ยกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ก็หลังจากที่สร้างฐานมาประมาณ3เดือนตอนนี้ก็จากจุดต่ำสุดก็ rebound มาแล้วประมาณ100เหรียญ
อืม
กลายเป็นเผลอไปเผลอมานะสินทรัพย์ที่ผลตอบแทนแย่ที่สุดในรอบปีกำลังจะเป็นผลตอบแทนอาจจะเป็นบวกเพียงสินทรัพย์เดียวเมื่อเทียบกับตัวต่างๆตอนนี้อีกอันนึงที่รู้สึกว่าบวกได้คือ J-REIT ครับ คือ REIT ของญี่ปุ่นหลังจากที่ดอกเบี้ยยังคงในระดับต่ำคือน้อยมากมี REIT ไทยแล้วก็มีทองที่บวกกันว่าโอ้โหสินทรัพย์ที่บวกปีนี้นี่มันหุ้นนี้ไม่เหลือเลย
อ่า
สักตัวเดียวนะครับก็ในปีหน้าเราก็มองว่าน่าจะเป็นตัวหนึ่งแหละที่เป็นตัว perform ในปีหน้าแล้วก็ควรจะกระจายการลงทุนเข้าไปนะครับก็ ถัดไปเลยครับผมอีกตัวหนึ่งก็คือตัว Absolute Return Strategy กองทุนอย่าง KR หรือ UGEAR ถึงแม้ที่ผ่านมามันจะมีการ underperform ลงมาบ้างนะครับแต่ว่าโดยรวมๆเนี่ยก็จะเห็นได้ชัดว่าวันที่ตลาดหุ้นอเมริกาลงเนี่ย long short fund ก็ยังสามารถทำผลตอบแทนที่เป็นบวกหรือไปคนละข้างกับตลาดได้ไอตัว alternative strategy เนี่ยควรจะมีในพอร์ตไว้ต่อไปนะครับก็มีคำถามมาเยอะว่าทำยังไงดีมี KR UGEAR อยู่ในพอร์ตเราก็คิดว่าให้ถือลงทุนต่อไปนะครับ ก็คนดูก็ยังมากขึ้นเรื่อยๆแสดงว่าติดตามอยากจะรู้มุมมองนะครับว่าเศรษฐกิจปีหน้าการลงทุนปีหน้าเป็นยังไง Property Fund กับ REIT ก็เราคิดว่ายังพอไปได้ในปีหน้ายิวประมาณ 6-7% นะครับแล้วก็ น่าจะพอดอกเบี้ยไม่ค่อยขึ้นก็คิดว่าเป็นอีกสินทรัพย์หนึ่งที่ยังไงต้อง overweight แล้วก็มีในพอร์ตเหมือนกันนะครับมองมีมุมมองเสริมไหมครับ Property Fund กับ REIT ครับ
ก็เรื่อง REIT เนี่ยก็
ครับ
เห็นได้ชัดนะครับ อย่างปีนี้ REIT ของในไทยอย่างเงี้ยครับ property fund ในไทยก็มีหลายตัวที่ค่อนข้างแข็งกว่าตลาด
ครับ
อย่าง CPN REIT อะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ก็อาจจะต้องยอมรับว่าไอตัวพวก REIT พวกเนี้ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่มี
ครับ
liquidity ดีๆเนี่ยแล้วมีพื้นฐานดีๆ
ครับ
แบบเหมือน CPN อย่างเงี้ยครับที่แบบว่าโอเค
ครับ
ผมเชื่อว่านักลงทุนคงมองว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่กระทบ สุดท้ายที่สุด
ครับ
นะครับเพราะว่าพื้นฐานของมันคือยังไงก็มีคนเช่าอยู่แล้ว
ครับ
นะครับก็น่าจะเป็นสิ่งที่ไม่เสี่ยง
ครับผม
ครับ
ซึ่งถ้าไปดูปีนี้ก็เหมือนเป็นหลุมหลบภัยนะถ้า
มันก็มีหลุมหลบภัยปีนี้เพราะ
พูด
ครับ
มันก็ไม่ลงจริงๆนะครับ
อ่าใช่โอเค
ครับ ไปที่มุมมองเทคนิคไปแบบเร็วๆคุณแบงค์ฝากมาให้อ่านเรื่องดอลลาร์เราบอกแล้วมีโอกาสกลับทิศเป็นขาอ่อนนะครับต่อไปก็จะเป็นหุ้นอเมริกา2ตลาดทองก่อนทองเนี่ยลงง่ายลงยากขึ้นง่ายกว่าคือง่ายๆปีหน้าเราค่อนข้างจะไปทาง
ใช่ครับ
bullish เกี่ยวกับตัวราคาทองคำนะครับถัดไปก็จะเป็นน้ำมันนะครับดีดกลับได้แต่ไปไม่ไกลนะครับก็คือตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดในแง่ของ price pattern นะครับการมุมมองเชิงเทคนิคเนี่ยคุณแบงค์มองว่ามันมีโอกาสที่จะดีดกลับแต่ดีดกลับแล้วไม่ได้กลับไปเห็น new high ผมว่าซาอุดิอารามโคคงเป็นแค่ความฝันแล้วล่ะ
อ่า เราโดนแขกหลอกทั้งโลกอีกแล้ว
เรียบร้อยนะครับโดนซาอุดิหลอกคงไม่ได้ IPO แล้วล่ะทรงแบบนี้นะครับแต่ต้องระวังนะถ้าน้ำมันไปแตะแถวโซน40เนี่ยอันตรายมาอีกครั้ง
ครับ อืม
มันจะไอ้พวกความเสี่ยงในการผิดนัดชำระหนี้ของพวกรัสเซียของพวกอะไรมันจะดีดกลับขึ้นมาหมดเลย
จะมาหมดเลย ครับ
High Yield Bond High Yield US เนี่ยที่มันมีไอ้พวก Shale Oil Shale Gas เยอะๆเนี่ยกลับมาเรื่องเดิมเลย
ครับ เรื่องเดิม
นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องหวังนะหวังว่ามันจะดีดกลับไปวิ่งอยู่แถวๆ50 ถึง 80นะครับ
ครับแต่ผมว่ามีโอกาสนะเพราะว่าจริงๆแล้วต้นทุน
ครับ
shale oil อ่ะมันลงไปใกล้เคียงพวกซาอุแล้ว
ครับ ใกล้แล้วด้วย
ใช่ต่ำ40แล้วผมไปดูมาล่าสุดวิกฤตน้ำมันครั้งก่อนเนี่ย55 นะครับตอนนั้นเหลือประมาณ40ไปไล่ดูหลุมใหญ่ๆทั้งหมดเลย
โอ้โห ครับ ครับเขาปรับตัวกันเร็วมาก
เร็วมากเลย
ครับผม
ก็เดี๋ยวต้องมารอติดตาม
ครับ
ครับ
ในส่วนตลาดสหรัฐนะครับทั้ง S&P 500 ก็ดีแล้วก็ NASDAQ ก็ดีเนี่ยถ้าในเชิงเทคนิคเนี่ยทั้งกราฟ week กราฟ month เนี่ยคือ peak แล้ว
ไม่สวยเลย
คือคุณแบงค์บอกไม่มี new high ปีหน้า นะครับถ้าผิดก็ไปโทษ Mr. Messenger ได้เลยนะครับแต่ว่าก็คิดคล้ายๆกันนิเคอีก็ดูดีกว่าเขาเพื่อนนะถ้าเทียบอเมริกายุโรปญี่ปุ่นเนี่ยถ้าในเชิงเทคนิคนะดูสวยกว่าเขาเพื่อนถ้าเกิดพอตคุณแบงค์แกมีพอตกราฟแบบ
อ่า
10-20 ปีให้ดู
อืม
นะครับก็อย่างไรก็ตามแกก็บอกไว้ว่า 20,500 กับ 21,000 ห้ามหลุดวันนี้หลุดไปยังไม่รู้นะครับ วันนี้ก็ลงมา
ลงแล้ว
ครับ
ของจีนบอกยังไม่ยอมเลือกทางเหมือนใกล้ๆจะเลือกกันนะวันนี้ 2,534 แล้วแป๊บเดียว100 จุดแต่ก็ยังไม่
ครับ
new low นะ
ครับ
ยังไม่ new low ที่ 2,500 เกาหลีนี่ก็ยังทรงๆอยู่แถวๆนี้แหละครับขึ้นขึ้นลงลงยังไม่
ก็ต้องภาวนาให้เขาเลือกขึ้นนะ
new low เช่นกันนะครับแล้วก็ข้อดีคือ ตลาดเอเชียเนี่ยค่าเงินเริ่มหนุนนะ
อืม
ค่าเงินวอนค่าเงินบาทเนี่ยมันออกไปในทางแข็งแล้วดอลลาร์อ่อนอาจจะแบบผมว่าน่าจะผลตอบแทนดีกว่าหุ้นสหรัฐในระยะต่อไปจากนี้นะครับ
อ่า